เสือดาวมาปลุกในห้องขณะฮันนีมูนในอินเดีย คู่บ่าวสาวข้าวใหม่ปลามันหวาดกลัวสุดชีวิต เมื่อแขกไม่ได้รับเชิญเข้าไปหาพวกเขาในห้องฮันนีมูนสวีทในประเทศอินเดียเฉยเลย Sumit Rathore วัย 31 ปี และ Shivani ภรรยาของเขาถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงแก้วแตกเช้ามืดวันหนึ่ง พวกเขางัวเงียตื่นขึ้นมา เห็นเสือดาวยืนจ้องมองพวกเขาอยู่ที่ปลายเตียง ความกลัวสุดไส้ติ่งทำให้พวกเขาได้แต่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มแล้วก็อธิษฐานว่ารีบไปไปเถอะนะ หรือไม่ก็อย่าหิว เจ้าแมวยักษ์ตัวนี้ได้วิ่งไปที่โรงแรมดังกล่าว เพราะมันถูกไล่ล่าโดยฝูงสุนัขจรจัด มันก็เลยวิ่งหนีแล้วก็พุ่งกระแทกผ่านหน้าต่างกระจกห้องของพวกเขาเข้ามา ก่อนที่จะวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำ สุมิตรสามีมือใหม่ รีบคว้าโอกาสนี้แล้วก็ปิดประตูห้องน้ำดังปัง ก่อนรีบร้องขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้มาถึงพร้อมกรงและปืนยาสลบ พร้อมที่จะจับเจ้าเสือดาวทว่าแมวยักษ์เล่เยอะได้หนีออกทางหน้าต่างห้องน้ำไปแล้ว ลลิตซิงผู้จัดการโรงแรมแห่งนี้กล่าวว่าไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนเลย นอกจากกระจกแตกแล้ว ขณะนี้พนักงานยังไม่ตรวจพบความเสียหายเพิ่มเติมใดๆ ถ้าคุณเป็นสามีภรรยาคู่นี้คุณจะฮันนีมูนต่อ หรือว่ารีบกลับบ้านเอ่ย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ